สวัสดีครับพบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมรถเข้าใหม่นะครับ Stallion makina หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไอ นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดิมๆนะครับผมสวยใสนะครับ ล้อให้ล้อเดิมมาเลยนะครับ อันนี้ยางฟันเลื่อยจากโรงงานนะครับผมอ้วนๆเลยนะครับ ทรงแบบดูใหญ่ๆเลยนะครับ ชุดสีสวยอยู่นะครับผม ตัวเครื่องก็เดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลย ยางอ้วนๆเลยนะครับ ชุดสีถังนะครับผม มีรอยขนแมวนะครับ ทั่วไปเลย มีลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับผม สองจุดนะครับ เล็กๆนะครับผม โดยรวมประมาณนี้นะครับ ด้วยความที่รถเป็นสีดำนะครับผมเลยไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่นะครับ ดูไมล์นะครับผม ไมล์อยู่ สี่พันหกร้อย โลนะครับตัวรถนี่เป็นระบบหัวฉีดนะครับผม รุ่นใหม่นี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ ไม่ใช่คาบูแล้วนะครับถังฝั่งนี้สวยเลยนะครับท่อเดิมนะครับ เงียบๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับทรงประมาณนี้นะครับผมคันนี้นะครับผม เปิดขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม รถปีใหม่อยู่นะครับ ใครหาอยู่นี่รีบจัดได้เลยนะครับผม ออกใหม่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ